นี้การมีบุตรนะครับมันมีองค์ประกอบหลายอย่างน้ำเชื้อเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าสเปิร์มวิ่งไหม
ค่ะ
วิ่งตรงไหม
อืม
หัวสเปิร์มเนี่ยดีไหม
อือฮึ
นะครับสามารถเจาะไข่ได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการ
ค่ะ
ไอ ยู ไอ ยังกึ่งกึ่งธรรมชาติ
อา
success rate เลยไม่สูงนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทีนี้มาวิธีการรักษาที่สองที่ส่วนใหญ่คนไข้ของ GFC จะเป็นอาจจะใช้
อือฮึ
นะครับก็คือการรักษาด้วยวิธีการทำเด็กหลอดแก้วหรือ อิกซี่
ค่ะ
นะครับอันนี้ถ้าจะลงรายละเอียดก็คือว่าทั้งคุณสุภาพสตรีคุณสุภาพบุรุษมาตรวจร่างกายก่อน
อือฮึ
นะครับฝั่งของคุณสุภาพสตรีก็จะต้องดูความพร้อมว่าโอเคไข่ตั้งต้นมีอยู่เท่าไหร่
อืม
อืมแล้วก็ดูว่าวันที่ไข่ตกจะเป็นวันไหน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการฉีดยากระตุ้น
และตอนนี้ค่ะแนนอยู่กับคุณสนกรพัฒน์แล้วนะคะ จาก GFC ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็มีโอกาสได้มาที่ออฟฟิศนะคะ แล้วก็จริงๆ ใกล้ๆนี้แหละ ก็จะมีคลินิกของทาง GFC อยู่เนาะแต่ว่าใช้พื้นที่บริเวณนี้ค่ะในการสัมภาษณ์กัน
ครับ
ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้อ่านเรื่องราวของ GFC มาตั้งแต่เข้า ไอ พี โอ แล้ว แล้วก็คิดว่ามีความน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ที่กำลังมาเลย คือภาวะการมีบุตรยาก ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติที่เข้ามาในเมืองไทยเพื่อมาทำเรื่องนี้เลยก็มีเหมือนกัน ดังนั้นอันดับแรกค่ะ แนะนำธุรกิจนิดนึงว่า GFC ทำอะไรบ้าง แล้วก็มีบริษัทย่อยอะไรบ้าง เชิญเลยค่ะ
ครับก็ GFC นะครับเราเป็นคลินิกรักษาผู้มีบุตรยากนะครับซึ่งตัว GFC เองเนี่ยมีบริษัทบริษัทย่อยอยู่ทั้งหมดอีกสองบริษัทนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นบริษัท Genosomix นะครับซึ่งเป็นแลบตรวจตัวอ่อนของเรา
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมี GFC เอฟ จี นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ จัดตั้งไว้เพื่อที่จะทำเป็น holding นะครับในอนาคตเผื่อถ้าจะมีธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับการรักษามีบุตรยากหรือต่อยอดได้ก็จะมีอันนั้นไปนะครับแล้วก็มีล่าสุดเลยนะครับของปีนี้ที่เราเพิ่งเปิดขึ้นมาก็คือจะเป็น
ค่ะ
GFC สาขาอุบลอันนี้เป็นบริษัทที่ร่วมทุนไปหลังจากที่เรา
ค่ะ
ไอ พี โอ
อ่าฮะ
นะครับซึ่ง การให้บริการของ GFC ครับก็จะเป็นการหลักๆเลยคือการให้บริการทางด้านรักษามีบุตรยากนะครับซึ่งก็จะมีการบริการทั้งหมดห้าส่วนนะครับ
การให้บริการตรวจเบื้องต้นก่อนให้คำแนะนำหรือรักษา การให้บริการรักษาผู้มีบุตรยากด้วยวิธี ไอ ยู ไอ เป็นการฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูก การให้บริการรักษาผู้มีบุตรยากด้วยวิธี อิกซี่ หรือเด็กหลอดแก้ว การให้บริการตรวจพันธุกรรมของตัวอ่อน เป็นวิธีคัดกรองโครโมโซม การให้บริการแช่แข็งไข่และการฝากไข่
ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีเรื่องของการมีบุตรยากของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ของเราถือว่าครอบคลุมไหมคะ
ถือว่าครอบคลุมมากแล้วครับ ปัจจุบันเนี่ยการรักษามีบุตรยากจริงๆมีวิธีอื่นนอกเหนือจาก
อืม
อิกซี่อยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่เป็นที่นิยม
ค่ะ อืม
นะครับ ในปัจจุบันทั่วโลกเนี่ยการรักษาเด็กหลอดแก้วหรือ อิกซี่เนี่ยยังเป็นวิธีการที่ดีที่สุดได้ผลมากที่สุด แล้วก็แพทย์เนี่ยมีความรู้ความชำนาญในการรักษามากที่สุดในปัจจุบันครับ
ค่ะในส่วนของเงินที่ทำจาก ไอ พี โอ มาค่ะเห็นว่าจะนำไปเรื่องของการขยายธุรกิจเพิ่มเติมด้วยตอนนี้ทำอะไรไปบ้างแล้วคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ก็เรา GFC เราได้นำเงินที่ได้จาก ไอ พี โอ นะครับ ไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่เราได้เรียนไว้ตอนที่จะเข้า ไอ พี โอ นะครับ ก็คือหลักๆเลยเนี่ยคือไปสาขาสุวรรณภูมิพระรามเก้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสาขาที่เป็นขนาดใหญ่นะครับ มีทั้งหมด หก ชั้น
ค่ะ
สาขานี้เนี่ยก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของ GFC เรานะครับ เพราะมีหลายๆอย่างที่สาขาแรกพระรามสามไม่มี เช่นนะครับ หลักๆสาขาชั้นสองเนี่ยเราจะเป็นชั้นที่รับคนไข้ในประเทศนะครับ ซึ่งอันนี้เรามีอยู่แล้ว แต่เป็นการขยายขอบเขตเพราะที่นี่เราเต็มอยู่
ค่ะ
นะครับ ชั้นสามเนี่ยจะเป็นในส่วนของการรับคนไข้ต่างประเทศ อันนี้เป็นเป็น
อืม
เป็นสิ่งใหม่ของเรา
ค่ะ
นะ เพราะก่อนหน้านี้เรามีคนไข้สนใจจะเข้ามารับการรักษาแต่เราไม่มีสถานที่เพียงพอ
อะฮะ
นะครับ แล้วก็ชั้นสี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่เราวางแผนไว้เพื่อความยั่งยืนในอนาคตของเรานะครับ คือชั้นสี่เนี่ยจะเป็นห้อง แลบตัวอ่อนสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
และในขณะเดียวกันเนี่ยจะเป็น Training Center ของเราด้วยนะครับเพื่อที่ว่า
อืม
เราจะได้เทรนนักวิทย์ให้มาให้มีมากพอ
ค่ะ
สำหรับในอนาคตสำหรับการขยายสาขาต่อๆไป
อือฮึ
อ่าแล้วก็ชั้นห้าเราก็จะเป็นห้อง seminar กับห้องที่ให้ความรู้เราจะมีจัดคอร์สให้ความรู้เกี่ยวกับคุณแม่
อือฮึ
หรือว่าผู้ที่สนใจอยากจะมีบุตรให้ความรู้ในการเตรียมตัวหรือการรักษามีบุตรยากว่าควรจะต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังเป็น Training Center ให้คุณหมอเองด้วย
อืม
นะครับ แล้วในขณะเดียวกันชั้นห้าเองเนี่ยก็จะมีเป็น Egg Bank ที่เราทำขึ้นมา
อือฮึ เป็นธนาคารไข่
ก็จะเป็นคล้ายๆกับธนาคารไข่นะครับ คือเราจะรณ GFC เนี่ยรณรงค์ให้ผู้หญิงฝากไข่มาโดยตลอดนะครับ เพราะเรามองว่าอันนี้มันเป็นเทรนด์ที่ที่มากำลังจะมาแล้วตอนนี้มาแล้วด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเกี่ยวกับปัญหาการเกิดของประชากรที่น้อยลง
ค่ะ
ในอนาคตนะครับ แล้วก็ส่วนชั้นหกก็จะเป็นอ่าและชั้นห้าอีกนิดนึงก็จะมี
อืม
แลบที่จะเป็นการตรวจโครโมโซมก็จะอยู่ชั้นห้าด้วยจะย้ายจากที่นี่ไป
ค่ะ
มีสถานที่กว้างขึ้น แล้วก็ชั้นหกก็จะเป็นออฟฟิศ
โอเค
อันนี้คือส่วนของของสุวรรณภูมิพระรามเก้า
ค่ะ
แล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่งก็จะไปลงทุนที่สาขาอุบลราชธานีครับ
อือฮึโอเคค่ะคราวนี้พอเริ่มมาได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ detail อะค่ะคือมี detail เยอะมากเลยในเรื่องของภาวะการมีบุตรยากอันคำเมื่อกี้ดีค่ะคือประชากรอะลดลงจริงๆมันก็ดูจากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคือคนแต่งงานช้าลงบางทีคู่แต่งงานก็อาจจะแบบต้องใช้เวลาในการหาเงินเพื่อจะมีบุตรสักคนนึงพอถึงเวลาจะมีบุตรเนี่ยก็เริ่มแบบมีอายุเยอะขึ้นแล้วการฝากไข่เลยเป็นเป็นสิ่งที่มาตอบโจทย์ในยุคนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่า
อืม
อ่าแน่นอนแหละเราเห็นว่าคนยุคใหม่ตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะมีลูกกัน
อืม
แต่ก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่สุดท้ายแล้วครับเขาก็กลุ่มฝากไข่เนี่ยมันเป็นกลุ่มที่อย่างน้อยๆเขาเริ่มคิดแล้ว
อ่าค่ะ
ว่าเขา เขาอยากจะมีลูกแหละแต่ตอนนี้ขอทำงานก่อนนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยผมผมมองว่าเป็นเป็นกลุ่มที่ถ้ารัฐบาลจะส่งเสริมนะครับว่าให้คนมีลูกกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ควรจะโฟกัสและเป็นส่วนหนึ่งที่ที่
อืม ค่ะ
GFC เนี่ยให้ความสำคัญมาโดยตลอดเพราะว่าที่ผ่านมาครับเรามีคนไข้ที่อายุไม่มากนะครับแต่ผลสุดท้ายเนี่ยพอมาตรวจร่างกายแล้วเนี่ยรังไข่มีปัญหา
อือฮึ อืม
นะครับแล้วมันทำให้การรักษาเรายากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ากลุ่มคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะมาฝากไข่ตั้งแต่เนิ่นๆน่ะ
ค่ะ อือฮึ
การที่ถึงเวลาพอคุณมีความพร้อมและละลายไข่ที่เคยฝากไว้ไข่มันเป็นตัวบ่งบอกนะครับเช่นคุณอาจจะฝากไข่ไว้ตอนที่คุณอายุยี่สิบห้า ยี่สิบแปดนะครับแล้วคุณไปทำงานไปแล้วถึงเวลาคุณอายุสามสิบกว่าคุณอยากจะมีน้องวินาทีนั้นนะครับคุณอาจจะดูก่อนว่าโอเคไข่ที่คุณมีอยู่เนี่ยมันดีหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเทียบกับของที่เคยฝากไว้ของที่ฝากไว้ดีกว่า
อือฮึ ค่ะ อืม อือฮึ
ก็เอาของที่ฝากไว้มาละลายนะครับแล้วทำการรักษา
ค่ะ อา
ซึ่งในในส่วนของ GFC เองก็ก็โอเคด้วยเพราะว่าเราก็รักษาง่ายขึ้น
ค่ะ อือฮึ
คือต้องเรียนว่าเวลาคนไข้มารักษามีบุตรยากครับคือทุกคนมาด้วยความหวังอยู่แล้วเราก็อยากจะตอบสนองตรงนี้ไปให้ว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
อันนี้เป็นก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเวนะครับแล้วก็มันก็เป็นการช่วยลดความความความผิดพลาดหรือความที่ว่ารักษาแนวทางการรักษาให้มันประสบความสำเร็จเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จไปด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
อะ นอกจากนั้นยังเป็นเรื่องของการฝากไข่แล้วก็จะมีเรื่องของเด็กหลอดแก้วกับการฉีด
อ่าฉีดเชื้ออันนี้เป็น
ฉีดเชื้อ ขอความรู้หน่อยไหนๆก็มามาแล้วค่ะ
อ่า ครับครับอันนี้เป็นวิธีการรักษาอ่ามีบุตรยากทั้งสองแบบนะครับอ่าวิธีที่เบาสุดคือ
ค่ะ
ไอ ยู ไอ
อืม
ไอ ยู ไอ เนี่ยเป็นการฉีดเชื้อหลักๆเลยก็คือการเราเราเอาน้ำเชื้อมาให้คุณให้คุณผู้ชายเก็บน้ำเชื้อมานะครับแล้วเราก็จะมีการอัลตราซาวด์ฝั่งของคุณแม่คุณสุภาพสตรีนะครับ
ค่ะ อืม
ดูวันที่ไข่ตก
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะในเดือนหนึ่งวันที่ไข่ตกอ่ะ
ค่ะ
มันจะไม่มันวันจะไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณคุณหมอเขาจะอัลตราซาวด์ดูแล้วความพร้อมวันนี้ไข่ตก
ค่ะ อะฮะ
แล้วเราก็ทำการฉีดน้ำเชื้อเข้าไป
ก็เอาให้ทั้งฝั่งผู้ชายและผู้หญิงพร้อมทั้งคู่ คือฝั่งของน้ำเชื้อและฝั่งของไข่ให้มันพร้อม
พร้อมทั้ง ใช่ ใช่ครับแล้วก็ฉีดเราก็ฉีดน้ำเชื้อเข้าไปเลย
ค่ะ
นะครับแต่วิธีนี้เนี่ย success rate มันจะยังไม่สูงนะครับอยู่ประมาณ จีเอฟ
อืม
ซี อยู่ประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะยังไงเนี่ยน้ำเชื้อเข้าไปแล้วสเปิร์มก็ต้องยังวิ่งต่อ
อะฮะ
อ่าทีนี้การมีบุตรนะครับมันมีองค์ประกอบหลายอย่างน้ำเชื้อเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าสเปิร์มวิ่งไหม
ค่ะ
วิ่งตรงไหม
อืม
หัวสเปิร์มเนี่ยดีไหม
อือฮึ
นะครับสามารถเจาะไข่ได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการ
ค่ะ
ไอ ยู ไอ ยังกึ่งกึ่งธรรมชาติ
อา
success rate เลยไม่สูงนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทีนี้มาวิธีการรักษาที่สองที่ส่วนใหญ่คนไข้ของ GFC จะเป็นอาจจะใช้
อือฮึ
นะครับก็คือการรักษาด้วยวิธีการทำเด็กหลอดแก้วหรือ อิกซี่
ค่ะ
นะครับอันนี้ถ้าจะลงรายละเอียดก็คือว่าทั้งคุณสุภาพสตรีคุณสุภาพบุรุษมาตรวจร่างกายก่อน
อือฮึ
นะครับฝั่งของคุณสุภาพสตรีก็จะต้องดูความพร้อมว่าโอเคไข่ตั้งต้นมีอยู่เท่าไหร่
อืม
อืม แล้วก็ดูว่าวันที่ไข่ตกจะเป็นวันไหน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีการฉีดยากระตุ้น
อา
กระตุ้นเนี่ยเพื่อให้ไข่ตกมากกว่าปกติ
ค่ะ
อ่านะครับ พอกระตุ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าไข่ได้ถึงจำนวนที่เหมาะสมนะครับ ก็จะมีการเก็บไข่ออกมา
อือฮึ
ซึ่งวันที่เก็บไข่ก็จะมีการนัดคุณผู้ชายมาเก็บน้ำเชื้อด้วย
อือฮึ
นะครับ ซึ่งถ้ามาถึงขั้นตอนนี้หมายความว่าน้ำเชื้อผู้ชายเนี่ยผ่านการตรวจขั้นต้นแล้วว่าโอเคตัวสเปิร์มไม่มีปัญหามากนะครับ
ค่ะ
วันที่เก็บไข่พอเก็บไข่มาได้สมมติเก็บมาได้สักห้าใบ
อือฮึ
หรือหกใบนะครับ
ค่ะ
นักวิทย์ก็จะทำการนำสเปิร์มมาคัดคัดจากล้านล้านตัวเนี่ยมาให้ได้ตามจำนวนไข่ที่มีสมมติได้ห้าก็ต้องคัดสเปิร์มมาห้าตัว
อืม อา ค่ะ
แล้วก็นำสเปิร์มหนึ่งตัวต่อไข่หนึ่งใบฉีดเข้าไป แล้วไข่ตัวนี้ครับก็จะมีการเลี้ยงอยู่ที่ตู้เลี้ยงตัวอ่อน
อืม อือฮึ
นะครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งระบบเปิดกับระบบปิดอ่าอันนี้รายละเอียดละถ้าเป็นระบบ
ค่ะ อืม
ปิดก็หมายความว่าในการที่จะเลี้ยงครับเราจะเลี้ยงทั้งหมด ห้าถึงหก วัน
อืม
อ่าพอพอฉีดสเปิร์มเข้าไปในไข่ปุ๊บมันจะมีช่วงเวลาที่มันปฏิสนธิกันนะครับพอเลี้ยงไปถึง day ห้า day หกปุ๊บนะครับถ้าเป็นระบบปิดนักวิทย์ก็สามารถดูจากกล้องได้โดยไม่ต้องนำตัวอ่อนออกมาส่องกล้องแต่ก็จะมีระบบเปิดที่ต้องนำออกมา
ค่ะ อืม
อ่าเพราะฉะนั้น GFC เนี่ยมีทั้งสอง สองระบบนะครับระบบปิดก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเล็กน้อยนะครับแต่มันจะดีตรงที่ว่าความชื้นต่างๆการกระทบกระเทือนตัวอ่อนมันจะน้อยมาก
ไม่ไม่ ไม่ขยับเขาเยอะ
คือคือเราจะแอบมองเขาจากข้างนอก
อืมค่ะ
นะครับซึ่งพอเลี้ยงถึง day ห้า day หก แล้วครับเขาเรียกว่าระยะ blastocyst คือเซลล์เนี่ยแตกตัว
อือฮึ
ตามจำนวนที่ เหมาะสมแล้ว
ค่ะ
ถ้ามีการตรวจโครโมโซม
อืม
ก็จะมีการดึงเซลล์
ค่ะ
ไปตรวจโครโมโซมการตรวจโครโมโซมเนี่ยเพื่อตรวจดูว่าตัวอ่อนนั้นน่ะมีภาวะผิดปกติไหม
ค่ะ
มีโรคดาวน์ซินโดรมไหม
อืม
มีความเสี่ยงที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาการไหมนะครับตรวจทั้งหมดเนี่ยเราจะตรวจทั้งหมด ยี่สิบสองบวกสอง ก็คือ ยี่สิบสอง คู่นะครับเกี่ยวกับโรคต่างๆแล้วก็อีกสองคู่หลังจะเป็นเพศ
ค่ะ อา
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นเพศด้วยจะเห็นความผิดความเสี่ยงที่จะเกิดสิ่งปกติไหมผิดปกติไหมนะครับอันนี้กรณีที่ตรวจโครโมโซมนะครับแล้วก็ตัวอ่อนนี้ก็จะโดนแช่ไว้แช่
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
freeze ไว้เพื่อฝั่งผู้หญิงก็จะต้องมีการเตรียมผนังมดลูก
อือฮึ ค่ะ
อ่าเพราะว่าผนังมดลูกอ่ะจะเป็นที่ที่ตัวอ่อนจะไปฝังตัว
อืม
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่เราเตรียมผนังมดลูกตัวอ่อนก็ต้องแช่ไว้ก่อน แล้วก็เตรียมให้คุณแม่เตรียมผนังมดลูกทานยาเตรียมผนังมดลูกคุณหมอในระหว่างนี้คุณหมอก็จะนัดอัลตราซาวด์ดูความพร้อมของผนังมดลูกแล้วว่าหนาพอไหมนะครับพอพอถึงจุดที่เพียงพอก็จะนัดมาใส่ตัวอ่อนอันนี้ก็คือจะเอาตัวอ่อนที่แช่ไว้ครับมาละลายแล้วก็ใส่กลับเข้าไป
ค่ะ อะฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นการทำเด็กหลอดแก้วครับมันแทบจะแทบจะเหมือนกับเตรียมให้ทุกอย่างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จมันก็ค่อนข้างที่จะสูงกว่า
ค่ะ
ไอ ยู ไอ
ค่ะ
นะครับ ไอ ยู ไอ อยู่ที่ สิบสาม แต่ถ้าเป็นอ่า อิกซี่ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณอ่าหกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามีการตรวจโครโมโซมด้วยอย่างที่ผมเรียนครับอัตราความสำเร็จของ
อืม ค่ะ
GFC ตอนปัจจุบันก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ อ่า เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ถือว่าสูงนะคะ
ครับ ถือถือว่าสูงกว่าค่ามาตรฐานครับแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนว่า
เออ
ตัวเลขที่เราใช้ตัวเลขที่เราเรียนเนี่ยมาจากมันขึ้นอยู่กับเคสด้วยนะครับ ถ้าถ้าเคสคลินิกไหนมีเคสที่ยากๆเยอะ
ค่ะ อือฮึ
แน่นอนอัตราตรงนี้มันก็จะจะ vary อ่าครับ
อ่าค่ะโอเคคราวนี้ค่ะเรื่องของชาวไทยและชาวต่างชาติบ้างแนนเห็นว่าบางทีแล้วอ่ะชาวต่างชาติที่มาเมืองไทยไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องของภาวะการมีบุตรยากแต่เขาอาจจะมาเพื่อที่ไทยแลนด์เป็นเหมือน
ครับ
medical hub อะค่ะ
ใช่ครับ
คราวนี้เขามาเขาก็มาใช้บริการเรื่องของโรงพยาบาลต่างๆแล้วฝั่งของภาวะการมีบุตรยากเปอร์เซ็นต์ของนักท่องเที่ยวที่หรือว่าชาวต่างชาติที่มามากน้อยแค่ไหนคะตอนนี้
ถูกครับ จริงๆที่ผ่านมาถ้าก่อนโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามารักษามีบุตรยากนี่ในประเทศไทยถือว่าสูงมาก
ค่ะ อืม
นะครับ GFC เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีคนไข้ต่างชาติเยอะนะครับแต่ที่ผ่านมาเราก็ได้รับการติดต่อมาโดยตลอด
ค่ะ อือฮึ
นะครับเพียงแต่ว่า capacity ที่เรามีเราจุดเริ่มต้นของ GFC เนี่ยจริงๆแล้วเราเปิดขึ้นมาเพื่อที่เราอยากจะเพิ่มศักยภาพในการรักษามีบุตรยากสำหรับคนไทยอันนี้คือคือธงแรกของเรา
ค่ะ
นะครับแต่พอแน่นอนการเติบโตมันต้องมีนะครับแล้วก็เราก็ได้รับการติดต่อจากต่างประเทศมาโดยประมาณเราก็เห็นแล้วตัวเลขตัวนี้มันมีเยอะจริงคนไข้ที่เดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อรับการรักษาไม่ว่าจะเป็นโรคต่างโรคอื่นๆเนี่ยมาเยอะมีบุตรยากเป็นหนึ่งในนั้นนะครับอัตราการเติบโตของตลาดมีบุตรยากในถ้าเกิดทั่วโลกเนี่ยมันโตอยู่ประมาณสัก
ค่ะ อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ในของไทยเนี่ยของ
อืม
ไอ วี เอฟ เนี่ยอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามารักษาเมืองไทยเนี่ยอยู่ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
คือคือมันเป็นเป็นเชิงท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่
อะฮะแปลว่าถ้ามารักษาภาวะการมีบุตรยากเขาก็ต้องอยู่ในประเทศไทยนานขึ้นถูกไหมคะ
ถูกครับแพ็กเกจในการรักษามีบุตรยากจะมาพร้อมกับการที่ว่าโอเคช่วงที่อยู่กระตุ้นนะครับก็กินยากระตุ้น
อืม อือฮึ
แล้วก็อาจจะมีแพ็คพ่วงแพ็กเกจพาไปเที่ยว
มีแบบนี้ด้วย
อ่าเขาเขาคนที่เขาจัดเขาจะมีเป็นเหมือนกับแพ็กเกจมาครับว่าอ่ามามารักษามีบุตรยากเมืองไทยทำอะไร
ค่ะ อะฮะ
แต่กับจะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือฉีดยากระตุ้นแล้วบินกลับแล้วถึงเวลามาใหม่อ่ามันมีสองแบบทุกท่านมาลงทุนเนี่ยก็ต้องอยากเห็นความเติบโต
อืม อืม อืม
นะครับก็ต้องเรียนว่า
ค่ะ
GFC มีความชัดเจนนะครับอย่างเงินที่เราไประดมทุนที่จะขยายสาขาต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการแค่เปิดสาขาเฉยๆสาขาสุวรรณภูมิพระรามเก้าอ่ะตัว
อือฮึ
lab ที่เราทำขึ้นมาการที่ผมมี Training Center เนี่ยเพราะผมมองแล้วเนี่ยในอนาคตอีก
อืม
สองสาม ปีข้างหน้าครับการที่จะขยายไปสาขาอื่นๆน่ะนักวิทย์เป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาเนี่ยคงที่
ค่ะ
นะครับการนักวิทย์ของ GFC เนี่ยต้องเรียนว่าเราเทรนกันนานมากสองปีขึ้นไป
อือฮึ เทรนสองปีเลยเหรอคะ
กว่าจะได้คนหนึ่งใช่ครับแล้วกว่าจะมาเป็นนักวิทย์ของ GFC เนี่ยก็ เขาน้ำตากันเยอะครับ คือคือมันโหดพอสมควร
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมจะมีทีมที่แข็งแกร่งพอที่จะขยายในอนาคตได้เนี่ย
อืม
Training Center ผมเป็นสิ่งที่ผมจำเป็นต้องมี
อือฮึ
นักวิทย์ถามว่าข้างนอกมีไหมมี ก็มีนักวิทยาศาสตร์จบมาเยอะแต่มันมันไม่ใช่อย่างที่เราอยากได้
ค่ะ อือฮึ
นะครับ การที่ผมจะคุม success rate ให้ได้ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดในในเคสยากก็ต้องได้ rate นี้เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เป็นเรื่องยากอ่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ
ง่ายค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้มองว่าการขยายสาขาผมมันไม่ใช่แค่เป็นการขยายตัวสาขาอย่างเดียว มันเป็นการปูรากฐานในการเติบโตในอนาคตด้วย
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยอีก สองสาม ปีข้างหน้านะครับ หลังจากที่สาขาสุวรรณภูมิมันเปิด แล้วก็มีการ train นักวิทย์ได้ตามเป้าหมายที่ผมวางไว้อะการขยายสาขาเนี่ยมันก็จะเป็นการอยู่ใน roadmap ของเราต่อไปนะครับ
อือฮึ
ไปขยายไปสาขาเอ่ออื่นๆทั่วประเทศได้ เพราะปัจจุบันน่ะคนไข้
ค่ะ
GFC ไม่ได้อยู่เฉพาะกรุงเทพ
อือฮึ
เรามีคนไข้ที่บินมารักษากับเรานะครับจากต่างจังหวัดเยอะมาก
อือฮึ
นะครับ อุบลเป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุผลทำไมเราถึงไปเปิดอุบล
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากถึงนักลงทุนนะครับว่าการลงทุนกับ
ค่ะ
GFC ตอนวันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเริ่มต้นนับหนึ่งกับเราเลย เราปัจจุบันเรามีแค่หนึ่งสาขานะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมีสองสาขาภายในปีนี้ กลางปีนี้ก็จะมีอีกสองสาขาแล้ว
ค่ะ อืม
คือมันเป็นจุดเริ่มต้นมากๆนะครับ หลังจากนี้ไปการขยายเนี่ยมันเป็นการเติบโตไปด้วยกันกับ GFC
ค่ะ
โดยแท้จริงเลยครับ
อืม โอเคค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ ให้เกียรติทางรายการ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจในเรื่องราวของ GFC ต้องบอกว่าสามารถติดต่อมาได้ อย่างที่บอกว่าไม่ใช่มาแล้วต้องรักษาแบบต้องทำเด็กหลอดแก้วแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับเราเราไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบนั้น
ครับ
แต่ว่าคุณอาจจะมาวางแผนก่อนก็ได้
ครับ
สำหรับใครที่อยากจะมีบุตรนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ยินดีเช่นกันครับขอบคุณครับ
และขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ